อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงเย็นๆของวันที่ สิบสามธันวาสองห้าหกห้านะคะ อ่าในชุดนี้นะคะจะมารีวิวงานที่ลูกค้าซื้อไปแล้วก็สั่งทำฝักเพิ่มนะคะ เป็นของที่ร้านค่ะ แล้วก็มีงานเปิดขายด้วยนะคะ อ่าในชุดนี้นะคะจะมีราคามีดเริ่มที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ลูกค้าสั่งทำฝักเพิ่มอีกนะคะ ฝักฝักประดู่ราคาจะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ เป็นราคาเริ่มต้นของที่ร้านนะคะ ทั้งตัวมีดและตัวฝักนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ อันนี้เป็นยอดโอนนะคะ ถ้าเก็บปลายทางจะบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเล่มแรกนะคะ อ่ะชุดนี้เป็นเล่มละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ อ่ะเป็นงานมีดเหน็บนะคะ เป็นด้ามฝักไม้ประดู่ค่ะ อ่ะตัวฝักตีแบรนด์อาวุธนะคะ อ่ะเป็นโลโก้ของที่ร้านค่ะ อ่ะอันนี้ตัวมีดเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ลูกค้าก็สั่งทำฝักเพิ่มนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ อ่ะส่วนเล่มไหนเป็นของท่านไหน เดี๋ยวแม่ค้าจะแจ้งในแชทอีกทีนึงนะคะ อันนี้เป็นงานมีดเหน็บ มีเจ็ดเล่มนะคะ ที่ลูกค้าสั่งทำ อ่ะแล้วก็จะมีงานเปิดขายนะคะ งานเปิดขายเล่มละแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ยังลดราคาเหมือนเดิมค่ะ เป็นงานมีดพกสั้นนะคะ ลูกค้า เป็นงานมีดพกสั้นนะคะ ขนาดใบห้านิ้วค่ะ ใบกว้าง นิ้ว นิ้วหกหุนค่ะ สันหนาสิบเอ็ดมิลนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงค่ะ ราคาเล่มละแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ อ่าแบบนี้นะคะ ถ้าสั่งทำฝักเพิ่มนะคะ ราคาพร้อมฝัก จะอยู่ที่เล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ที่ร้านก็ยังมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่าในชุดนี้นะคะ เป็นงานตีขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า ชุบน้ำมันค่ะ อบคืนไฟสองรอบนะคะ ที่อุณหภูมิ สองร้อย องศานะคะ งานมีดพกสั้นนะคะ ลูกค้าจะมี ตัวที่สันหนา ห้า มิลนะคะ แล้วก็ตัวสัน สิบเอ็ด มิลค่ะ คมทุกเล่ม อ่า ที่ร้านก็ยังมีรับประกันนะคะ อ่า แบบนี้ แปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ อ่ะตัวนี้ก็เอามาลดราคาเหมือนกันนะคะ ปกติเล่มละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าลูกค้ารับวันนี้ก็เล่มละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ขนาดความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สี่ นิ้วค่ะ ใบกว้าง สอง นิ้ว สอง นิ้วครึ่งนะคะ สอง นิ้วห้าหุ่นค่ะ สันหนา สิบเอ็ด มิลนะคะ อ่ะ เป็นด้ามไม้พยุงค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวทำครัวอีกแบบนะคะ เป็นตัวขายดีของที่ร้านค่ะ อันนี้ก็ใบสี่นิ้วนะคะ ใบกว้าง สองนิ้วหกนะคะ สองนิ้วหกหุ่น สันหนา สิบ มิลค่ะ อ่ะ ด้ามนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงค่ะ ด้ามสี่นิ้วนะคะ อ่า แล้วก็มีพกสั้นอีกหนึ่งขนาดนะคะ ตัวนี้ก็ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันค่ะ ใบยาว สามนิ้วครึ่งนะคะ ใบกว้าง หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วหกหุ่นค่ะ สันหนา สิบ มิลนะคะ ด้ามยาว สี่นิ้วค่ะ เป็นด้ามไม้พยุงค่ะ ตัวนี้ก็ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ พกสั้นนะคะ หั่นสับซอยได้สบายค่ะ อ่า แล้วก็จะมีงานมีดเหน็บนะคะ มีดเหน็บเปิดขาย อันนี้เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ลูกค้า ฝักไม้สักทองนะคะ อันนี้ราคาพร้อมฝักจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ อ่า รับประกันความคมนะคะ อ่า ตัวฝักเป็นไม้สักทองนะคะ รัดหวาย ปลอกห้าและปลอกสิบห้านะคะ อ่า ตัวฝักตีแบรนด์นะคะ แบรนด์อาวุธค่ะ แล้วก็มีอีกตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นด้ามประดู่รมดำนะคะ แล้วก็ไม้สักทองรมดำนะคะ อันนี้ก็ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันค่ะ ในร้านตอนนี้นะคะ จะมีขนาดใบ เก้า นิ้วถึง สิบ นิ้วนะคะ ฮะ คือบ่เข้าซะ <laughs> อันนี้ อันนี้เดี๋ยวให้ช่างไปรับให้ใหม่นะคะ ลูกค้า งานมีดที่ออกจากที่ร้านลูกค้าอย่าเอาไปดัดแปลงนะคะ งานที่ร้านไม่รับประกันให้เด้อ
แล้วแต่ลูกค้าเหรอวะ มักไปไหนเฮ็ดเอาไปนั้น
อ่า แบบนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ จะมีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ อ่า ฝากทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปให้ติดตามรับชมด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ อ่า วันนี้ก็สวัสดีค่ะ